สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้จะมาตัดผมให้วากะนะคะ เดี๋ยวให้ดู before after อันนี้ก่อนตัดนะคะอ่ะป๊าป๊าโชว์อ่ะตึ๊ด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 
โอ้
โอเค
ที่นี่แทน
อ่ะโอเค after ที่นี่แล้วก็แล้วก็มูแล้วก็มารู้มวยไกลใช่ไหม
ไม่ต้องบอก
โอเคปะ go go โอเค ตอนนี้ก็ให้วากะ ใส่ ใส่ที่ที่รอง เขาเรียกอะไร ที่รองผม มันจะเป็นสุ่มแบบนี้ค่ะ สวมหัว แล้วก็ เอาไว้รอง ผมที่ตัดค่ะ ใช้ง่ายดีค่ะ เอาใส่ดีๆปะปะ โอเค อ่ะ อ่ะหมุนตึ๊ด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 แล้วปะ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 บัลเล่สิ บัลเล่โชว์หน่อยแล้วตึ๊ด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 แล้ว ปะปะบัลเล่ตึ๊ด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 ใจใจ โอเค สตาร์ท นี่นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มตัดแล้ววากะเขาซื้อเซ็ตกรรไกรมาให้สีชาเลยนะคะ นี่เป็นเซ็ตกรรไกร ปกติสีชาจะยืนตัดผมให้วากะนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ท้องแก่มาก เดี๋ยว ขออนุญาตนั่งตัดแทนยืนนานมากไม่ได้ค่ะ มดลูกต่ำ ยืนนานอันตรายค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอา back first ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะตัดจาก ผมข้างหลังก่อนเลย ให้โอเค ใช้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ กรรไกร กรรไกรซอย กรรไกรฟันเลื่อย ปกติจะตัดให้วากะทุกเดือน นี่ ไม่ได้ตัดมาเดือนกว่าแล้วมั้ง เกือบสองเดือนแล้ว ยาวมาก เพิ่งตัดผมให้ไทชิไปเหมือนกัน เดี๋ยวใช้กรรไกรธรรมดาช่วย ตัดให้เป็นทรงแล้วก็ค่อยเอากรรไกรซอยทำให้มันบางอีกรอบนึง ลองมือนะ ตัดหัวกะ วากะกลัว นี่ให้มันนี่ประมาณนี้ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้ทรงแล้ว คราวนี้เราก็มาซอยให้มันบางค่ะ ชอบยัง
โอเค
ข้างนี้โอเคแล้วใช่ไหม short short พอยัง
ใช่ ใช่
short พอยัง checking ให้วากะเขาเช็คก่อนว่าพอยัง
โอเค
พอแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
เช็คกัน โอเค ตอนนี้ข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวากะโอเคแล้วมาหมุน เชนที่ได้เลยข้างซ้ายข้างขวาเสร็จแล้ว นี่เห็นไหมคะข้างนี้ ยาว
ยาวมาก
เห็นไหมข้างนี้ยาวมากเลย นี่นะเห็นไหมยาวมากเลย ปิดหูเลยเห็นไหมเมื่อกี้ตัดขึ้นไปเห็นหูเลย เมื่อกี้ข้างขวาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อข้างซ้ายกันค่ะ ดูสิ จอนก็ยาว จอนก็ยาวนี่ก็ปิดหูยาวมาก โอเคมาลุยด้านด้านซ้ายกันเลย เดี๋ยวชิชาใช้กรรไกรตัด ตัดเป็นทรงรอไว้ก่อนเลยแล้วก็มาซอยให้บางเอา เก็บรายละเอียด ข้างซ้ายพอยังคะ อืม
โอเคครับ
อันนี้เหลือข้างหลัง โอเคนี่มาเก็บ โอเคอันนี้ก็ มาเก็บดีเทลข้างหลังนะคะ นี่นะ
คุชิคุชิ
คุชิ คุชิ หวีคุชิ คุชิใช่ไหมคุชิหวี โอเคตอนนี้สิชาว่าข้างหลังโอเคแล้วนะได้แล้วให้วากะดูสั้นแล้ว โอเค
โอเคดีดีดี
ดีแล้วนะโอเคนะ
จ้าจ้าจ้า
ต่อไปมาตัดข้างหน้ากันค่ะผมหน้าค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วผมหน้าแล้ว มาหมุนมา
เอ้ย
ผมหน้ายาวมากเลย ผมหน้ายาวมากเลยดูซิหล่อไหม โอ้ผมหน้ายาวมาก ไม่ช็อตใช่ไหม ช็อตโตนะ ไม่เห็นเออทำอย่างนี้อืม ไม่ก้มสิเออไม่เห็น ไม่ดาวสิดาวทำไมแล้วดาวแล้วมองไม่เห็น คัดให้อยู่ก็มูฟดาวมูฟดาว เนี่ยเอาให้มันบางเอาช็อตอีกไหม เดี๋ยวช็อตไปก็ไม่ชอบอีก ช็อตได้อีก
ได้อีก
ไปเช็คก่อน เดี๋ยวนี้ตัดเลยคิ้วก็บ่นแล้วค่ะว่าสั้น เมื่อก่อนอ่ะหืมสั้นสุดๆ เมื่อก่อนสั้นโชว์เม่งเลยแหละว่ากา อันนี้ทรงนี้สิชาเป็นคน ออกแบบให้วากะแล้วก็ตัดให้วากะเองค่ะ จะได้ดู เกาหลีเกาหลีหน่อย ให้เขาปิดเหม่งวากะเขาหน้าผากกว้าง ตัดทรงนี้ให้แล้วเขาถูกใจมากแบบปิดหน้าผากเขา
โอเค โอเคแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเขาจะไม่ชอบให้สั้นแล้วเดี๋ยวนี้ สั้นแค่เนี้ยพอแล้ว <laughs> เมื่อก่อนนะวากะอย่างนี้เลยนี่โชว์เหม่ง เมื่อก่อนวากะเขาผมสั้นอย่างนี้เลย เนี่ยโชว์หน้าผากเหม่งอย่างนี้เลยอะสั้นอย่างเงี้ย โอเคหล่อแล้วหล่อยัง หล่อยัง
อืม
อันนี้เอานี้เอาอีกหน่อยไหม
อืม
โอเคยัง
ทำไมที่นี่โชว์เอาใส่โชว์ใช่ไหม
ไม่เสร็จแล้วไงเช็คไง checking
โอเคแล้ว
อืม เออ try ก่อน
ไม่ยังไง
อืมเป็นไง โอเค
โอเค
front โอเคยัง checking checking ก่อน checking ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ ไป โอเคเสร็จเรียบร้อย
ชอบชอบ
ตอนนี้สิชาถือโอกาสเล็มหน้าม้าตัวเองด้วยค่ะใช้กรรไกรปกติจะใช้แค่หวีซอยซอยค่ะแต่ว่ามันแบบตรงเนี้ยมันพองหนาก็เลยใช้เมื่อกี้เลยใช้กรรไกรซอยซอยให้มันบางยุบลงค่ะ ซอยเพลินไปหน่อย เนี่ย แต่สิชาว่าก็สบายดีนะแต่วากะไม่ชอบวากะบอกว่าสั้นไปวากะเขาชอบให้แบบ แปมแปมแบบปิดปิดตานิดนึงอะไรเงี้ยแบบนี้มันแบบดูเด็กไปมั้งวากะเขาไม่ชอบเมื่อกี้เขามาบอกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ชอบให้แบบผมหน้ามาสั้นเกินอะไรเงี้ย เขาชอบให้แบบบางบางตานิดนึงอะไรเงี้ย นี่สิชาว่าก็โอเคนะแต่ว่ากะเขาบอกมันสั้นไปเดี๋ยวมันก็ยาวผมหน้ายาวมากยาวเร็วมากค่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูทรงผมวากะชัดๆกันค่ะ เสร็จแล้ว มูฟทำไมเราอยู่เฉยๆดิสั้นไหมอุ้ยทำไมดูหน้าอ้วนเลยอะ ดูหน้าอ้วนเหมือนไทชีเลยตัดเสร็จใหม่ๆอะ ใส่แว่นแล้วมันเด้งอะอันเนี้ย ไหนหมุนสิหมุนหมุนตึ๊ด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  ว้า สั้นแล้วสบายไหม
สบาย
สบายสบายใช่ไหม
สบายสบาย
หล่อไหมครับถามสิ หล่อไหมครับ อยู่ถามสิอยู่อักสิหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ
รอไปครับ
<laughs> เขินผมสั้นแล้วหน้าอ้วนเลยอะ โอเค ภารกิจวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วบ๊ายบายแล้วป๊าป๊าบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมาตาเน่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบครอบครัวเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาตาเน่